สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เลิกงานแล้วนะคะ มาดูลูกพรุนที่ถ่าย ลูกเหลือง ไม่เหลือเลยสักลูกหนึ่งค่ะทุกคน เกลี้ยงเลย บรรยากาศร้อนนะคะทุกคน นะคะ ท้องฟ้าสวยงาม โอ้ย น่าตกปลาจังเลย ที่นั่งตกปลานะคะทุกคน เห็นไหมคะ ก้อนหินนะคะ โอ้ย น่ามาตก น้ำนิ่งๆ ลมไม่มี หมดเลยค่ะทุกคน ลูกพรุน เกลี้ยง ดูนี่ ดูค่ะ ที่ตกปลา ดีมากเลย บรรยากาศดีนะคะ เอ้า จักรยานใครอ่ะ เอ้า อ๋อ เขาตกปลาอยู่นี่ <laughs> Har du fanget fisk?
Ah, no.
Nej?
Nej.
โอเค ถามว่าตกปลาได้ไหม บอกไม่ได้ ธรรมชาติอะ โอ้ย ลูกพรุนพวกนั้นก็หมดแล้วนะคะทุกคน ต้นนั้นอะ ที่เดินลงไปดูอะ ไม่มีแล้ว ดูแอปเปิ้ล เนี่ยแถวนี้ไม่มีละ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลก็ข้างนอกนี่ก็เกลี้ยงแล้วนะคะ เตียนโล่งเลย อุ้ย ลูกพรุนนี้ยังอยู่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ยังอยู่ นี่ ใส่เขาไม่เห็นกันหรือไง ก็ยังมีอยู่ แต่บางค่ะทุกคน เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากเด้ โอ้ย ข้างล่างก็มีอยู่พี่น้อง เดี๋ยว เห็นแล้ว เห็นแล้วก็อดบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง โอ้ย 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 งามงาม ดอกงาม เห็นอยู่พี่ค่ะ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก มีหลายหน่วยอยู่พี่น้อง น้ำลายสอ มันขึ้นว่าส้มนี่ ขึ้นว่าส้มนี่น้ำลายเป็นสอโลดพี่น้อง นี่ลูกเหลืองเด้อค่ะ ลูกใหญ่ โอ้ เพิ่นแก่บ่พร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ได้หลายหน่วยอยู่ พุ้นทางเทิงพุ้น ยังมีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่กิ่งนี่หลายอยู่ หลายอยู่ค่ะ เอาบ่ถึงดอก นี่หน่วยนี่งามๆ แอปเปิลนี่ก็ที่ว่าดกๆ เบิดเลย สิเบิดแล้วเด้ค่ะ เหลือแต่ลูกขาวเนาะ ก็ยังดกคือเก่า ส้มปาก <laughs> แอปเปิลก็ยังดกคือเก่าเด้อ ยังมีอยู่ค่ะพี่น้อง ไผน้อโทรมา เบอร์ที่ไม่มี หอย เบอร์ที่ไม่มีชื่อก็จะไม่รับเท่าไหร่นะคะ เอาสักหน่วยก่อนค่ะ หน่วยงามๆ นี่ โอ้ย งามคักงามแน่ ได้แล้วค่ะ เอาอีกสักหน่วย สองหน่วย เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย หังงาม ไปกินกับพริกเกลือเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ พอค่ะ ได้แล้ว สี่ลูกพอ เอาไปกินกับพริกเกลือที่บ้าน อุ้ย ต้นนั้นก็ต้นแพเด้อค่ะน่ะ ข้างต้นแอปเปิล หัวแต่สังเกต ไปค่ะ ไปต่อ ได้ละ สี่หน่วยพอค่ะพี่น้อง แอปเปิล สิเอาไปกินกับพริกเกลือ ไปค่ะ หาถ่ายให้ได้คลิป บรรยากาศดีดีพี่น้อง หม่องนี้หม่องเพิ่นเล่นน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ลงไปพุ้นค่ะ เห็นไอ้นี่พี่น้อง เห็นไอ้แบล็คเบอร์รี่ด้วยค่ะ มันคือมางามแท้ หลายหลายพี่น้อง เบิ่งค่ะ หลายอีหลีค่ะ จอดรถไว้พุ่น ก็มีฮอยคนย่างเข้ามาเก็บอยู่เด้อค่ะ นี่ ป๊าด หลายคัก เบิ่ง เบิ่งในพุ่นค่ะ ให้ดำไปเบิด ก็มีคนมาเก็บอยู่นี่ค่ะ ฮอยเพิ่นย่างเข้ามาเก็บนี่ โอ้ย หลายคักหลายแน่ นี่นะคะพี่น้อง เป็นพวง แต่อันนี้บ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งค่ะ หลายคัก ผลไม้ฟรีอยู่เดนมาร์กนี่หลายหลาย แต่ก็เป็นบางปีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นค่ะพี่น้อง ให้ดำไปเบิด เถาเพิ่น ปีหนึ่งเพิ่นก็งอกออกไปเรื่อยเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้อยู่แต่ไอ้ทีเดียวเนาะค่ะ เพิ่นก็งอกออกไปแตกออกไปแต่ละปีมันก็หลาย เพิ่นบ่ฟันถิ่มแหมพี่น้อง เบิ่งค่ะ ให้ดำไปเบิด อาทิตย์นี้แดดดี อาทิตย์หน้านี่หนาวค่ะ ย่างเลาะป่าพี่น้อง ไปต่อค่ะ เสาไฟ ที่เพิ่นอาบน้ำเนาะค่ะ พุ่น จักรยานตอดเต็มพี่น้อง เพิ่นย่างเข้าไปนั่น ย่างตัดไปหั่น ดูแกะ อยู่ไกลนะคะ นู่นนะคะ กินหญ้าอยู่โน่นค่ะ มาดูที่ตกปลา ก็มาดูแอปเปิลต้นนี้ด้วย มันอร่อย เคยเก็บกินตอนอ่อนๆ หมดแล้วมั้ง โอ้ย ไม่เหลือพี่น้อง เบิ่งฮอยคนเข้าไปเก็บค่ะ มันอร่อย มันก็ไม่เหลือแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย เหลือเสีย เบิดเกลี้ยงอ่อนหล่อน โอ้ย ของแซ่บก็บ่เหลือเนาะค่ะ เสียดาย เห็นดูหน่วยน้อยๆนี่เขียวๆ โอ้ยเนาะ เบิดซ้ำ ไปค่ะ นี่หม่องที่ หม่องตกปลาแล้วค่ะ มายืนตกเนี่ย ปลาสร้อย ปลาตะเพียนค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พู้นน่ะ สองตัว หลายคัก อยู่ในนี่หลายคัก เดี๋ยวสิมา เพิ่นขึ้นมา เอาข้าวโพดมาตกเด้อค่ะ ได้หลาย เฮ็ดปลาแดกไว้พร้อม เฮ็ดปลาแดกไว้ประมาณกิโลกว่าค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ชมบรรยากาศ ดู แถวนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่ เห็นอยู่ แต่แถวนี้ทำไมมันไม่งามอะ ต้นมันงามงามพี่น้อง เนี่ย เหมือนมันเม็ดเล็กอะ เม็ดเล็กมากเลย ไม่สมบูรณ์ เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ เห็นไหมคะ เหมือนเขาขาดน้ำ ต้นแดงๆ ไปค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง ต้นมันแดงอะ เม็ดมันก็เสียหมดเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. สวัสดีค่ะ